ก็สวัสดีครับสำหรับวันนี้เรามาพูดถึงเทคนิคเสริมของตัว Stellaris ที่ผมเพิ่งไปเจอมานะ คือเดี๋ยวต้องทำความเข้าใจก่อนว่า ตัว Stellaris เนี่ย เวลามันฟันซ้ายหนึ่งครั้งแล้วฟันขวาหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะเป็นท่ากระโดดสับ ถ้าเราฟันซ้ายครั้งเดียวคือท่ากระโดดสับ แต่เทคนิคที่ผมไปเจอมาคือมันมันฟันลมได้เว้ย <laughs> เออผมว่ามันเจ๋งดีนะ เนี่ยพอเข้าแรงอ่ะ สามารถกระโดดไปง้างทิ่มได้เลยนะ เออซึ่ง ถ้าดูผมว่ามันประหยัด energy เยอะกว่า
Double kill.
ผมจะเริ่มที่ หกร้อย เมตรแล้วกันนะ ให้รู้เพราะว่ามันเป็นระยะล็อกเป้านะ นี่มันล็อกไกลจังวะ โอเค มันจะล็อกอยู่ที่ หกร้อย เมตร เอาที่ หกร้อย แล้วกัน ถ้าเกิดว่าเราแดชไปฟันสดๆเลยเนี่ยนะ แบบเปล่าๆเนี่ย ดูเดี๋ยวดูค่า energy นะ มันจะกินเกือบถึงครึ่งหลอดนะครับ ถึง แต่ถ้าเราใช้เทคนิคเนี่ย มันจะช่วยประหยัด energy ได้ระดับหนึ่ง นี่ไปเจอมาก็ เฮ้ย มันเจ๋งดี อ่ะ เดี๋ยวผมดู ก็คือ save เกือบครึ่งหนึ่งอะครับ สำหรับไอ้ skill เนี้ยนะ ระยะที่ใช้ได้คือเริ่มล็อกเป้านะ ตัวเรามันจะเริ่มล็อกเป้าประมาณ สามร้อย เมตรกว่านะ สามร้อยห้าสิบเนี่ยมันจะเริ่มล็อกเป้า ก็คือระยะที่ใช้ได้นั่นแหละ ทีนี้มาพูดถึงวิธีการใช้กัน คือการฟันธรรมดาเนี่ยเรากดคลิกครั้งเดียวนะครับ มันจะ boost ไปเลย อ่า แล้วกดถ้ากดกด S มันก็คือหยุดนะ ฟันธรรมดา ทีนี้เราจะฟันลมใช่ไหม เราจะฟันลมเราก็พอถึงระยะเราก็กดฟันอีกทีหนึ่งมันจะเป็นการฟันลมนะ พอฟันลมเราก็คลิกขวาได้เลย ก็พอพอเข้าระยะปุ๊บอะสามร้อยห้าสิบเราก็ฟันลม เดี๋ยวผมจะให้ดูใหม่ อ่ะ พอเข้าระยะสามร้อยห้าสิบฟันลมแล้วก็คลิกขวา มันก็จะได้แบบนี้นะ เออผมว่ามันก็ คนโดนมันก็มีงงบ้างอะจากที่ไปลองใช้จริงมานะ ก็มีเหวออยู่นะ มันถึงตัวสามร้อยห้าสิบเท่ากับเราอ่ะถ้าเกิดว่าเราใช้ตรงก็เท่าเราประหยัดบูทไปได้สามร้อยห้าสิบเมตรนั่นเองนะ <laughs> เออ ผมก็ว่าก็เจ๋งดีนะ แต่มันจะตกใช่ไหม มันมีเทคนิคเพิ่มเติม เดี๋ยวเราเอานี่ก่อน เนี่ย ถ้าเกิดเราประหยัดบูทได้สองร้อยอะเวลาผมใช้อย่างเงี้ย อ่า ทีนี้มันมีเทคนิคเพิ่มเติมใช่ไหม คือ เวลาเราฟันเสร็จเนี่ย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งปล่อยตกนะ เดี๋ยวเอาเป็นตัวบินแล้วกันจะได้ดูง่าย พอเราเปลี่ยนเป็นตัวบินเนี่ย มันจะ หลังจากเราใช้เสร็จเนี่ย เราอย่า เรา เราอย่าปล่อยตัวเราตกพื้นนะ เรายังใช้คอมโบต่อได้ นะครับ แล้วเราก็อย่าปล่อยตัวเราตกพื้น เราก็ยัง เรายังจะได้ท่าสับจากฟันซ้ายนะ ท่าสับฟันซ้ายเนี่ยคือทำศัตรูตกพื้นนั่นเองนะ ดังนั้นเวลาเราสับเนี่ยอย่าเพิ่งปล่อยตัวเราตกพื้น
Stabilizing.
เดี๋ยวผมไปลองกับตัวที่มันในนี่ก่อน ไปลองกับตัวบินบินให้ดู คือเนี่ยผมไปทดลองใช้จริงมาแล้วก็โอเคนะ แต่ทีนี้ด้วยความที่เรายัง ไม่ถนัดอ่ะ มันเลยใช้ไม่ได้บ่อย มันยังเก่งๆ มันยังไม่เป็นธรรมชาติอ่ะ แต่ไปลองใช้จริงมาก็โอเคเลยล่ะ เดี๋ยวไปทดสอบใช้จริงกับอควานะ เพราะว่ามันมันไม่ดิฟ ตัวอื่นมันจะดิฟนั่นเองอ่ะ นะครับ แล้วเราอย่าเพิ่งปล่อยตกพื้นเนี่ย เราจะมีโอกาสฟันสับได้นั่นเอง คือเนี่ยเราเราพอเราใช้เสร็จอะเราพยายามอย่าปล่อยตกพื้นนะครับ เพื่อรอฟันสับ พอดังกิ้งเนี่ย เนี่ยเราจะได้ฟันสับกลางอากาศ ก็
Energy low.
ไปลองฝึกใช้กันดูครับ ผมว่ามันมีประโยชน์นะ ถ้าใช้คล่องๆก็ น่าจะมีเหวอกันบ้าง
Optical camo deactivated.
เดี๋ยวจะสรุปให้อีกที สรุปการใช้ก็คือการฟันหนึ่งครั้งเนี่ยเราจะบูตไปเลยใช่ไหมครับ เนี่ยเราจะบูตไปเลยนะฟันหนึ่งครั้งเนี่ย ทีนี้พอถึงระยะที่กำหนดเราต้องฟันลมนะ วิธีการฟันลมก็คือกดฟันอีกหนึ่งครั้งเพื่อเพื่อเข้าระยะ เวลาเข้าระยะกดฟันอีกหนึ่งครั้งเนี่ยฟันลม พอฟันลมเราก็ลันคลิกขวาได้แล้ว นี่เป็นการข้อสรุปนะ ส่วนคอมโบที่ผมเพิ่มเติมเข้ามา ผมรู้สึกว่าเราฟันเราเราอย่าปล่อยตัวเราตกพื้นเพื่อเพื่อรอสับเขานั่นแหละ มันก็จะได้แบบนี้นะ อันนี้ผมไปลองใช้จริงมาก็ก็มีใช้ได้บ้างอยู่ อย่างที่ผมบอกคือ มันยังไม่ชินมือ แต่ถ้าชินผมว่ามันก็ มันก็ดีนะในมุมผมนะ ส่วนตัวนะอันเนี้ย รู้สึกว่ามัน ประหยัดบูทกว่า กว่าชาร์จเข้าไปฟันตรงๆ แล้วชาร์จเข้าไปฟันตรงๆ บางทีคนเขา เขาตั้งดาบรับไว้อยู่แล้วเงี้ย อันนี้อาจจะมีสับสนบ้างนะ อาจจะมีเหวอหน่อยๆ ก็ไปลองใช้กันดูครับ ก็ถือว่าเป็นเทคนิคเท่ๆแล้วกัน ถ้าเกิดว่ามองว่าไม่ได้ประโยชน์นะ เอาไปลองใช้กันดู สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
Double kill. Warning. Energy low.